สวัสดีครับท่านผู้ชม เอฟ ซี พี่ๆน้องๆนักหมากรุกทุกทุกท่าน มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้า พบกันวันอาทิตย์นะครับเกมนี้ก็ ให้ชื่อตอนว่า แต้มวัดใจนะครับ ก็เป็นการแข่งขันเก็บคะแนนนะครับในซุ้มแปดเทพนะครับอ่ะไก่เก้าฟ้าเป็นหมากสีขาวครับเปิดด้วยม้าซ้ายครับปะทะกับท่าน เก้าสิบแปด ดีกรีนะครับเป็นหมากสีดำครับเปิดด้วยม้าเทียมนะครับ ก็ แต้มวัดใจแล้วก็มาดูกันครับว่าแต้มวัดใจจะอยู่ตรงไหนครับก็จังหวะนี้ก็ทิ่มริมครับ โดนแทงสกัดขึ้นมาก็ยกม้าขึ้นไปคลุมพื้นที่แล้วก็ขึ้นขุนแบบเนียนๆนะครับ ก็รูปร่างนะครับการเปิดหมากก็ไม่ค่อยติดเท่าที่ควรเหมือน ทุกๆรอบนะครับจังหวะนี้ นำเรือมาครับ นำเรือมาทางด้านปีกซ้ายครับจับโคนไว้ก่อนครับส่องมาหาโคน คู่ต่อสู้นะครับสีดำก็รู้ทันนะครับ เอาเรือมาก็เราหมุนม้าก่อนครับ แน่ๆจะมากินเรือฟรีกันครับจะกินไหมไม่กินครับไม่กินก็ยกม้า กลับมานะครับอยู่ข้างคุณนะครับ เปลี่ยนตัวหมากกันนิดนึงครับในกรณีที่สีดำกินขึ้นมาครับเราจะได้ใช้เม็ดกินขึ้นไปรักษาแท่นนะครับจังหวะนี้โดนกดครับก็หลบ สีดำระเบิดเบี้ยมาครับ ก็กะท้าชนกับเราครับไม่สนใจเบี้ยนอกเบี้ยในกินเข้าไปครับโยนเม็ดขึ้นไปอีก นะครับ พยายามรักษาแท่นครับแท่นหมากของของสีดำที่มีให้เรายืนนะครับก็คือ ตัวหมากที่อยู่ตำแหน่งงองูนะครับงองูห้านะครับ คู่ต่อสู้ก็พยายามละลายนะครับจะทำลายแท่นนะครับไก่ก้าฟ้าก็รักษาแท่นครับใช้โคนกินขึ้นไปสีดำถอยอีกแล้วครับถอยโคนจะนำโคนมาต่อกับเราแน่ๆ นะครับ จังหวะนี้เก็บขุนให้เรียบร้อยก่อนครับนะครับ ถ้าต่อก็คงต้องนำม้านะครับนำม้ากลับมานะครับคู่ต่อสู้ นำม้าตัวที่ไม่ค่อยได้ใช้งานครับโยนขึ้นมาต่อกับเราจังหวะนี้กินครับนะครับม้าของเราก็ไม่ได้ใช้งานเหมือนกันครับกินก็เข้าไปเลย อ่าเรามาดูกันครับอ้าวสีดำเอาเบี้ยตัวนี้กินครับเป็นเบี้ยชะเง้อหงายครับแล้วก็นำเบี้ยนำโคนไหลขึ้นไปนะครับ นะครับป้องกันนะครับไม่ยอมให้โคนของสีดำขึ้นมาต่อง่ายๆสีดำคู่ต่อสู้ก็พยายามดันขุนขึ้นมาจะนำโคนขึ้นมาต่อครับ ขึ้นมาต่อก็ขุนมายืนโอเคจังหวะนี้เราหาตำแหน่งให้แก่ม้านะครับ ม้าขาวที่อยู่ทางด้านขวามือของเรานะครับทางด้านปีกขวาเราจะไปยืนทางด้านปีกซ้ายครับไก่กาฟ้าวันนี้ก็เรตติ้ง หนึ่งพันห้าร้อย นิดนิดนะครับ ไปนะครับ จะนำม้าไปยืนที่ตำแหน่งครับ สีดำหมุนตัวหมากครับจะนำมาใช้งานเราก็เอาเรือนะครับมาจับเบี้ยนะครับดึงขากางเกงไว้นิดนึงครับ ทำให้สีดำต้องใช้ตัวใหญ่นะครับมาผูกเบี้ยนะครับจังหวะนี้ก็เลยลากเรือมา ลากเรือมากดนะครับ sniper กดส่งไปหาแม่ทัพของสีดำนะครับ ก็ ผู้ที่รับชมนะครับทุกท่านนะครับก็โปรดรับชมด้วยความบันเทิงครับไก่เก้าฟ้าก็ พยายามสร้างความบันเทิงนะครับให้แก่ทุกท่านนะครับได้รับชมนะครับการบรรยายก็อาจจะ มี ขำบ้างไม่ขำบ้างนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะครับบางครั้งคำพูดคำจาก็อาจจะมีอะไรที่ ไม่เข้าหูหรือว่าฟังแล้วสะดุดหูนะครับก็ ขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ก็พยายาม บรรยายนะครับ ในแนวทางของความบันเทิงซะมากกว่านะครับโอเคครับจังหวะนี้นะครับคู่ต่อสู้ถอยขุนไปแล้วแล้วก็นำเรือมาผูกโคนนะครับส่องโคนไปเผื่อเปิด ตัวกินนะครับเผื่อสีดำจะเผลอคู่ต่อสู้จะเผลอให้เรานะครับ ของฟรีนะครับก็อร่อยนะครับ มีโอกาสกินได้ก็ต้องกินครับแต่บางทีก็ไม่หิวไม่หิวก็ไม่กินนะครับคู่ต่อสู้ก็นำเรือมาผูกเหมือนกัน จะเห็นได้ว่านะครับ เรือของสีดำหนึ่งตัวนะครับ ทางด้านซ้ายนะครับซ้ายมือของเราซ้ายสุดเลย นะครับ ต้องมาเฝ้าเบี้ยนะครับทำให้เสียตัวหมากนะครับต้องใช้ตัวใหญ่มาผูกโดย ตัวใหญ่ตัวนี้ไม่มีประโยชน์เท่าที่ควรครับใช้งานไม่ได้จังหวะนี้ก็แลกโคนกันไปครับเบี้ยชะเง้อหงายของไก่เก้าฟ้าไปอีกแล้วครับ นี่ครับคือเบี้ยที่อยู่ตรงกลางนะ จุด center อะไรประมาณนี้ครับก็จะมีประโยชน์มากนะครับ คู่ต่อสู้มามากันม้ามากันไม่ยอมให้เราหงายครับมา หลักเรือขึ้นไป จับกินเบี้ย ยกม้ามาเหมือนกันถ้าเราจับกิน เอาเรือมาต่อเราแน่เลย ปล่อยเขากินก่อนแล้วกันครับ เอาเรืออีกตัวนึงมาซ้อนไหม เสริมเข้าไปเลยครับนะครับเราจะโจมตีขุนนะครับ สีดำกินถ้ากินเบี้ยเราก็ใช้เรือกิน คู่ต่อสู้มาต่อเราแน่ๆนะครับ ต่อเราปั๊บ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 อ่ะไปครับ ต่อจริงๆครับอ่ะไปครับกินครับ จังหวะนี้นะครับก็ ดูไว้แล้วนะครับ กำขึงกำขึงพอสมควรครับอ่ะเราจะยกเรือนะครับยกเรือไป จับกินม้าครับจับกินม้านะครับถ้ากรณีที่สีดำนะครับเปิดรุกนะครับจะกินอะไรเราไม่ได้แม้แต่ตัวเดียวนะครับ นะครับถ้ายกม้าขึ้นไปนะครับก็โดนเปิดรุกกินม้าฟรีนะครับเห็นไหมครับถ้าเรายกม้าขึ้นไปข้างโคนสีดำก็จะยกม้า ไปหน้าขุนของตัวเองนะครับของสีดำแล้วก็เปิดรุกเราต้องหนีขุนแล้วก็กินม้าเราฟรีนะครับเห็นไหมครับ ดังนั้นเราก็ใช้เรือนะครับ คู่ต่อสู้อาจจะได้เปิดรุกนะครับหนึ่งตาเดินหนึ่งทีครับเราก็ไม่ว่ากันนะครับ เราก็หลบขุนมาไว้ใต้เรือถ้าต่อเรือก็ไม่มีปัญหาครับนะครับจุดอ่อนของสีดำก็ สีขาวใช้ม้าจับเบี้ยอยู่ครับถ้ากินเบี้ย นะครับที่ตำแหน่งขอไข่นะครับขอไข่ห้าของสีดำ หมดนะครับสีดำก็น่าจะ ต้านไม่อยู่นะครับ จังหวะนี้เปิดลุกไปแล้วนะครับ เปิดลุกมาหนึ่งดอกแล้วบอกว่าเพื่อนกันนะครับถอยขุนกลับมาครับ พยายามไม่ให้โดนตารุกนะครับซ้ำนะครับ อ่าสีดำก็ต้องภาวะพะวงนะครับก็ต้องนำเรือไปผูกเบี้ยนะครับ ไก่เก้าฟ้าก็ได้เสริมขุนแม่ทัพขึ้นไปนะครับใช้เดี่ยวร้อยลี้ จะร้อยลี้พันลี้ถ้าไม่มีจังหวะนะครับตัวหมากตัว ละครของเราใช้งานไม่ได้แล้วนะครับก็ต้องเป็นต้องใช้แม่ทัพนะครับขึ้นไปคุยนะครับ ก็มาไล่เรือไล่ไปไล่มาครับค่อยๆขยับขุนขึ้นไป ได้เดินฟรีมาสองตาแล้วนะครับ เรามาดูกันต่อครับว่าสีดำนะครับจะเอายังไงต่อครับตัวหมากนะครับตัวหมากก็ นับตัวกันแล้วมีเบี้ยสามตัวเท่ากันนะครับ เบี้ยสีดำก็ชะเง้อหงายเหมือนกันนะครับแต่ของไก่ข้าวฟ้าก็มีโคนนะครับมีโคนมีม้าคุมนะครับ เรือเราใช้งานได้ครับจังหวะนี้ขยับเรือนิดนึงนะครับ หาจังหวะที่เดินสีดำไม่ยอมครับก็ลากเรือกลับมาครับเดี๋ยวเราจะไปเข้าตรงช่องแคบนะครับ นะครับ อ่างองูนะครับอ่ามาครับคลองงองู รุกก่อนไหมไม่รู้ครับมาคลองงองูดีกว่าครับนะครับ เรือสีดำไปไหนไม่ได้ครับนะครับถ้ามาต่อเรือกับเราเราก็กินเลย กินแล้วก็นำม้าไปกินเบี้ยนะครับสีดำก็นำขุนขยับมาเราก็จับเรือครับ เอาเรือไปแทรกกลางนะครับเป็นแซนด์วิชไปเลยนะครับ จังหวะนี้สีดำต้องแก้ไขอีกแล้วนะครับ ก็พยายามนะครับ จะโจมตีนะครับให้ คู่ต่อสู้นะครับต้องแก้ไขนะครับหาตำแหน่งตัวหมากนะครับนะครับวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับ เจ้านายก็พาเจ้านายมาโรงเรียนนะครับเป็นโรงเรียนนานาชาตินะครับ เจ้านายทั้งนายหญิงนะครับนายผู้ชายแล้วก็ เด็กๆนะครับก็มาเรียนพิเศษกันครับวันนี้ไก่เก้าฟ้าก็เลย จังหวะนี้ก็ใช้ม้านะครับเสริมขึ้นไปรุมกินโคนอีกนะทำให้โคนต้องมีปัญหาครับ จะถอยนะครับอ่าถอยไปแล้วนะครับ ถอยไปแล้วก็ อืมอามารุกหนึ่งดอกบอกเพื่อนกันครับ แล้วขยับเรือหนีนะครับขยับเรือหนี หรือว่าอามารุกก่อน ขยับเรือหนีครับทางด้านปีกขวาดีกว่าครับนะครับ จังหวะต่อไปครับตาสีดำเดินโอ้โหลอยเบี้ยครับลอยเบี้ยไม่กินครับดันโคนขึ้นไปเลย ถ้าเรากินนะครับก็จะช้าครับนะครับแต้มนี้ก็เป็นแต้มวัดใจนะครับ สีดำมีสิทธิ์ครับกินเบี้ยของเราหมดเลยนะครับทางด้านปีก ซ้ายนะครับจังหวะนี้เป็นแต้มวัดใจกันไปครับจังหวะนี้ก็เอาเรือนะครับลุกไปหนึ่งดอกบอกเพื่อนกันลุกอีกหนึ่งดอกครับกินโคน ฟรีหนึ่งตัวครับนะครับจังหวะต่อไปครับ นะครับ ตัวป้องกันนะครับของของ กินเบี้ยมาแบบนี้ตัวป้องกันของสีดำก็จะมีมานะครับที่เป็นจุดที่ทำให้เรายังทำอะไรได้ลำบากนะครับจังหวะนี้กินเบี้ยก่อนครับคู่ต่อสู้ก็หงายเบี้ยนะครับ ดันโคนขึ้นไปเดี๋ยวเราจะลุกกินมาครับ เดินม้ามาแบบนี้นะครับ เอาโคนลุกเข้าไปครับ นะครับเราจะมีสีดำมีแต้มลุกคาดนะครับ ต้องถอยครับถอยถอยเรือกลับมานิดนึงนะครับ กลับมาตั้งจังหวะแล้วก็นำขุนขึ้นไปครับ เรือแบบนี้ก็เอาเรือลุกครับนะครับแล้วก็เอาเรือลุกอีกทีนะครับ ในตำแหน่งนี้ก็จนสวยงามครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามครับ รับชมหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้าทางช่อง YouTube ก็ดีนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าคลิปหน้า คลิปหน้าสวัสดีครับ